วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนอนุบาลบ้านแพ้ว วันครู สองพันห้าร้อย โดยมี นางเกษดาภรณ์ วีรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนิภารัตน์ เชื้อชาย นายเฉลิมพล จุลสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันสำคัญที่รัฐบาลกำหนดขึ้น เพื่อให้สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยในปีนี้ รัฐบาลได้กำหนดคำขวัญวันเด็กไว้ว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ในการนี้ได้รับเกียรติจากคุณนิคม ประยูรวงศ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานอ่านสารวันเด็กแห่งชาติและกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ โดยภายในงานมีพิธีทางศาสนา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จำนวน เก้า รูป และถวายปิ่นโต เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนในงาน พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด กระเป๋าพารวย ผู้ใหญ่วีรพล วงดี บริษัทยูเนียน อิมัลชัน โพลีเมอร์ และคุณยุรนันท์ อินนิทิน รวมจำนวน สามสิบเก้า ทุน หลังจากนั้นได้มีการแสดงของนักเรียนทั้ง แปด ระดับสายชั้น ตั้งแต่อนุบาลปีที่ สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก รวมไปถึงกิจกรรมนันทนาการเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัล และการจับสลากของขวัญวันเด็กแห่งชาติให้กับนักเรียนทุกคนที่มาในงาน วันเดียวกันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านปริญญา พรหมมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ได้ให้เกียรติมาร่วมงานและกล่าวคำอวยพร พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นในวันนี้ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และทักษะทางสังคม อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป